สวัสดีนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรแยกหน่อบอนสีใบไผ่นะคะ เพื่อนๆพอดีมีเพื่อนทักมาว่าอยากได้บอนสีใบไผ่พี่พรมีอยู่กอเดียวหรือว่าเดี๋ยวพี่พรแยกหน่อให้นะคะ ก็แยกได้หลายหน่อนะคะเพื่อนๆต้นนี้คือต้นแม่มีหัวเนาะ ค่ะ ต้นแม่มีหัวเดี๋ยวสักหน่อยพี่พรก็ เอาไปเข้าตู้แล้วนะคะ วิธีที่เราแยกหน่อบอนโดยไม่ให้เหี่ยวนะคะเพื่อนๆเราแยกเสร็จเราก็ทาปูนแดงนะคะ ทาปูนแดงให้แห้งแล้วเราก็มาปลูก ปลูกเสร็จแล้วเราก็มาแช่น้ำสัก สองสามชั่วโมงนะคะเพื่อนๆน้องจะไม่เหี่ยวเลยเห็นไหมคะ น้องจะไม่เหี่ยวเลยเนาะ เราก็ไปเอาเข้าตู้พักไว้ ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย ได้หลายหน่อ หนึ่ง สอง สามนะคะเพื่อนๆสาม สี่ ห้านะคะ ในห้าหน่อ วันนี้พี่พรแยกหน่อ สองต้นนะคะ ก็จะมีศิลาเพชรอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหน่อศิลาเพชรเขามีหน่อเดียวนะคะ แม่เขาพี่พรไม่เอาจอมเลยนะคะ แม่เขาพี่พรไม่เอาจอมเลย ผ่าหมดเลยนะคะ ปนกัน หัวศิลาเพชรกับหัวบอนใบไผ่นะคะเพื่อนๆเนี่ย นะคะต้นนี้ไม้จอมนะคะ อันนี้หน่อได้หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ห้าหน่อนะคะ ศิลาเพชรได้หน่อเดียว นะคะเพื่อนๆวิธีแยกหน่อโดยไม่ให้น้องเหี่ยวเนาะค่ะเราก็ทาปูนแดงเสร็จแล้วเราก็มา แช่น้ำไว้สักสองชั่วโมง สามชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเราก็ไปตั้งไว้ในตู้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีตู้ก็ตั้งในร่มรำไรไปก่อนนะทุกคนเนี่ย ไม่เหี่ยวเลยนะคะทุกคน วันนี้ได้ ขยายพันธุ์สองสายพันธุ์นะคะ คือศิลาเพชรกับบอนใบไผ่นะทุกคน ก็มีเพื่อนทักหาพี่พรเรื่อยว่าเออมีบอนใบไผ่ไหมพี่พร พี่พรแบ่งปันใบไปแบ่งปันมาเหลืออยู่กระถางเดียวนะคะ ก็เลยวันนี้ทำจำนวน แล้วก็ไม้สวยนะคะเพื่อนๆฝนตกและแดดออก สีจะสวยงามมากดูฮองเฮานะคะทุกคน ฮองเฮา เนี่ยสวยมาก สีแดงสดใส <laughs> สีแดงเข้มพี่พรดูไม่เคยเบื่อเลยนะคะเพื่อนๆฮองเฮาเนี่ย ดูไม่เบื่อเลยชอบนะคะ ชอบมาก ครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ดูไม่เบื่อดูไม่เบื่อ ปีกกินรี ปีกกินรีจะมีสองแบบนะทุกคน อันนี้ใบยาว นี่ใบกว้างนะคะ เพื่อนบางคนก็จะเรียกใบกว้างเป็นอะไรนะ ติงเสียเหลียงเนาะ ก็แล้วแต่พี่พรเรียกปีกกินรีหมดนี่แหละ นะคะ บางครั้งใบกว้างๆนะเวลาเขาเกิดมาใบยาวก็มีนะเพื่อนๆ ใบยาวก็มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวปีนี้ถ้าพี่พรทำพันธุ์เนาะ ทำพันธุ์ก็จะแยกไว้ต่างหากว่า ติงเสียเหลียงเขาจะเป็นติงเสียเหลียงหรือเปล่า ปีกกินรีก็คือใบยาวนะคะ เดี๋ยววันนี้เวลาผ่าปีนี้นะ ถ้าผ่าก็จะแยกไว้ต่างหากนะคะเพื่อนๆ อีกต้นหนึ่งที่เพื่อนๆถามหาพี่พรตลอด ไม่ได้ผ่าทำจำทำจำนวนเลยทุกคน ก่อแก้วพิสดาร เนี่ย ปีที่แล้วก็กระถางใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พี่พรก็ไม่ได้รื้อปล่อยให้เขายุบใบ แล้วก็ลงหัวเนี่ยงอกขึ้นมาใหม่ น้องก็ยังสวยเหมือนเดิมสวยเหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ สวยเหมือนปีที่แล้วเลย กระแม่กุสุมา อันนี้เงากวนอูนะคะเพื่อนๆ ดาราประจำสวนของพี่พร ดูบอนออกดอกเยอะมากเพื่อนๆ ออกดอกเยอะมาก เนี่ย พี่พรก็ใส่รวมๆกันไปนะคะ เนาะไม้เขาจะสวย โอเคนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ